สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาตอบพี่ป้าน้าอานะครับตอบเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยเกี่ยวกับโครงการบอกดิน นะครับโครงการบอกดินนะครับก็คือว่า เป็นการให้เราไปแจ้งตำแหน่งที่ดินใน ประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ นะก็ โครงการบอกดินนั้นถือกำเนิดเกิดขึ้นโดยการขับเคลื่อนนะครับโดยภาครัฐก็คือกระทรวง มหาดไทยนะครับต้องการออกโฉนดให้พี่น้องประชาชนนะครับก็มี โครงการขับเคลื่อนมีงบประมาณทุกปี นะครับแต่ทีนี้ เมื่อมีการ คงเมื่อมีการ ให้เราไปยืนแจ้งพิกัดโดยสมาร์ทโฟน นะครับ นั่น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแม่นยำซะทีเดียว นะครับทุกอย่างมีการคลาดเคลื่อนได้ นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราเช็คในแอปบอกดินแล้วนะครับ อันดับแรกเลย ถ้าขึ้นสถานะว่าเป็นพื้นที่เดินสำรวจนะครับ นะก็จะเป็นตัวหนังสือสีเขียว นะขึ้นในสถานะว่าเดินสำรวจ ไอ้ตรงนี้นะครับก็ต้อง รอนะครับรอเจ้าหน้าที่ ลงมาเดินสำรวจนะครับโดยมีการประกาศ จากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีการประชุมหารือกับคณะอนุกรรมการต่างๆนะครับ นะว่าจะเดินในอำเภอไหนตำบลไหน นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับก็เราแจ้งเข้าไปในโครงการบอกดินแล้ว นะครับเขาก็จะเอาไปจัดทำแผนที่ นะครับเพื่อ ดู ว่าพื้นที่เยอะมากน้อยเท่าไหร่ นะครับในตำบลนั้นๆในอำเภอนั้นๆนะครับก็จะจัดงบประมาณ ขึ้นมานะครับก็จะจัดทำงบประมาณขึ้นมาแล้วก็ ส่งมายัง จังหวัดต่างๆโดยมี คณะกรรมการในจังหวัดโดยขับเคลื่อนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นแหละครับ นะครับอันนี้ก็คือเราก็ยัง พอมีทางที่จะออกโฉนดได้ นะครับ การที่ขึ้นสถานะว่า รองงบประมาณโครงการเดินสำรวจนะครับ ไม่ใช่ว่า เห็นในแอปบอกดินเป็นลักษณะแบบนั้นแล้ว มีมีการมาเดินสำรวจให้เราแล้วสอบสวนสิทธิ์ในพื้นที่ไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราจะ ได้โฉนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะพอมาเดินสำรวจเสร็จปุ๊บก็จะต้องนำ ข้อมูลทุกอย่างที่เป็นสถานะจริงในที่ดินนะครับ กลับเข้าไปในส่วนกลางเพื่อ ขอตรวจสอบอีกทีนะครับเพื่อเอาไปตรวจสอบความถูกต้องนะครับแต่การแจ้งตำแหน่งพิกัดนะครับในแอปบอกดินเนี่ย เป็นเพียง ประมาณการคร่าวๆนะครับว่าตำแหน่งที่ดินว่างเปล่าที่ดินที่ยังไม่มีเอกสารโฉนดที่ดินอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ รัฐก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าที่ดิน ในประเทศไทยน่ะตรงไหนบ้างที่ยังไม่ได้ออกโฉนด นะครับจะต้องโห ขุดคุยหากันแบบ หากันไม่ได้อะครับ นะจะต้องเป็นประชาชนเข้าไปแจ้งโดย นี่แหละเขาก็เลยตั้งแอปบอกดิน ขึ้นมานะครับเป็นแอปบอกดินขึ้นมา เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้รู้ว่าตรงไหนนะครับเพื่อรัฐจะได้รู้ว่าตรงไหนยังไม่ได้ออกโฉนดทีนี้ ในส่วนของ ท่านที่ขึ้นสถานะนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ของรัฐนะอันนี้จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงเลย นะครับแถบบริเวณตรงกลางนะครับตรงคำว่าสถานะที่ดินนะครับ แล้วสถานะด้านขวามืออันเนี้ยของบางท่านก็จะขึ้นนะครับว่าอยู่ในเขตของปฏิรูปที่ดินอยู่ในเขตของสปก.อยู่ในเขตป่าสงวนอยู่ในเขตราชพัสดุอยู่ในเขต กรมอุทยานอะไรก็แล้วแต่ นะครับสิ่งเหล่านี้แน่นอนครับท่านไม่สบายใจแน่นอนนะครับ ทีนี้ ในเมื่อขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าท่านอยากจะทราบจริงๆว่าที่ดิน ที่เราไปแจ้ง บอกดินไว้แล้วขึ้นสถานะแบบนี้ยังจะมีสิทธิ์เดินสำรวจจากภาครัฐหรือเปล่า นะครับ ท่านสามารถไปตรวจสอบ แนวเขตได้นะครับ ถ้ามันขึ้นสถานะว่า เป็นของสปก.หรือป่าสงวนนะครับ ก็สามารถไปตรวจสอบที่สปก.ที่ช่างรังวัดสปก.ได้เลย นะครับ พอไปตรวจสอบเราวิธีการไปตรวจสอบให้เราเอาที่ดินข้างเคียงที่เป็นโฉนด หรือที่เป็นเอกสารที่มีตำแหน่งที่ดินนะครับขอถ่ายเอกสารไป นะครับแล้วก็ไปยื่นที่สปก.จังหวัดนั้นๆนะครับ ว่าขอตรวจสอบแนวที่ดินข้างเคียงหน่อยว่า ตกลงไอ้ที่ดินข้างเคียงเนี่ย มันมันอยู่ในหน่วยงานของท่านรับผิดชอบหรือเปล่าหรือมันอยู่นอกเขตสปก.หรืออยู่ในเขตอันนี้เราจะต้องรู้ก่อนนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็สามารถไปยื่นตรวจสอบโดยใช้วิธีการเดียวกันเนี่ย เอาตำแหน่งที่ดินข้างเคียงเนี่ยไปไปตรวจสอบที่ ช่างรังวัดที่สำนักงานที่ดิน ที่ที่ดินตั้งอยู่นะครับเพราะว่าไปที่กรมแผนที่ของ ช่างรังวัดเขาจะมีทั้งหมดเลย นะครับเขาจะมีทั้งหมดเลยอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าตกลงมันอยู่ในเขตไหนรับผิดชอบ นะครับถ้าเป็น ถ้าสมมติว่าตรวจสอบออกมาแล้วอยู่นอกเขตสปก.คือไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเขตการปกคลุมที่เป็นที่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศปกคลุมไว้ทั้งหมดนะครับถึงจะไม่ได้เป็น สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ก็จริงแต่ปกคลุมไว้ทั้งหมดเนี่ย ก็คือยังถือว่าถ้าเขาบอกว่าอยู่ในเขตก็คืออยู่ในเขตปฏิรูปอันนี้จะต้องไปขอขึ้นเป็น สี่ขีดศูนย์หนึ่ง กับสปก.นะครับหรือ จะปล่อยไว้แบบนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับมันก็ถามว่ามีความเสียหายไหม มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ นะให้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับระหว่างไปขึ้นเป็น สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ของสปก.กับเป็นที่ดินภปทห้าอยู่แบบนั้นชั่วกับชั่วกันอันไหนมันจะต่างกันนะครับแต่เอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันทีนี้ ถ้า มันอยู่นอกเขตสปก.นะครับถ้ามีเจ้าหน้าที่แจ้งมาแล้วจากดูจากรูปกรมแผนที่แล้วเนี่ย มันอยู่ในหน่วยงานของกรมป่าไม้รับผิดชอบ นะครับเป็นป่าสงวนแต่เราได้อาศัยทำกินอยู่นะครับปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกอ้อยปลูกมันอยู่เนี่ย นะครับเราก็สามารถไปขึ้น ที่มีเอกสารการรับรองที่มีชื่อว่าสทกนะครับสิทธิการทำกินนั่นแหละอันนี้เราสามารถไปขึ้นที่กรมป่าไม้ได้ นะครับ โดยเราถือเอกสารสทกไว้เนี่ยก็ถือว่าอุ่นใจพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยรัฐก็รับรองสิทธิ์ให้เรา นะครับและที่ดินสทกก็ จริงๆในระเบียบของเขานะครับ ไม่สามารถซื้อขายจำหน่ายจ่ายโอนหรือเปลี่ยนมือไปสู่บุคคลภายนอกได้เว้นแต่ตกทอดทางทายาทและมรดกก็จะเหมือนลักษณะของสปกครับแต่ ไม่มีกฎหมายห้ามโดยชัดแจ้งนะครับที่ดินสทก ก็เลยมีการซื้อขายกันนะครับศาลเคยวินิจฉัยสูงสุดศาลศาลสูงสุดเคยวินิจฉัยไว้นะครับว่าการที่มีการซื้อขายกัน ย่อมไม่ได้ผิดตัวกฎหมายครับแต่เป็นเพียงระเบียบที่ทางหน่วยงานกำหนดขึ้นมานะครับจะไม่เหมือนสปกนะครับสปกนี้ผิด กฎหมายชัดแจ้งนะครับก็คือตามมาตราสามสิบเก้า แต่ที่ดินสทกไม่ได้มีมาตราเหล่านี้ควบคุมไว้ นะครับเป็นเพียงระเบียบภายใน นะครับอันนี้จะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะเนาะ นะครับแต่ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ได้อยากให้ขายหรอกครับอันนี้ผมพูดตามหลักกฎหมายให้ฟัง นะครับถ้ามันขึ้นอยู่ในที่ราชพัสดุนะ หลังจากตรวจสอบแล้วโอ้เป็นที่ราชพัสดุเนี่ยก็ไปขอขึ้นเป็นสมุดเล่มเหลือง ที่ราชพัสดุออกให้ได้เลยนะครับโดยไปที่กรมธนารักษ์นะครับให้กรมธนารักษ์ออกให้นะครับว่าเราได้ทำกินในพื้นที่มานะครับข้อดีของที่ราชพัสดุนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรนะครับอันเนี้ยสามารถสร้างอะไรก็ได้นะครับในพื้นที่ของราชพัสดุอันนี้ก็เป็นข้อพิเศษข้อแตกต่างไม่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ไปยื่นด้วย นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือถือกำเนิดเกิดขึ้นมาจากการแจ้งบอกดินนะที่ผมไล่เรียบเรียงมานะครับอ้าวทีนี้ใครอยากจะสนใจปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินส่วนตัวนะครับใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไป นะครับก็จะเห็นไลน์ส่วนตัวของผมโปรดอ่านรายละเอียดในไลน์ให้ดีๆก่อนทักไปหาผมนะครับปัญหาของท่าน นะครับ ผมอาจจะช่วยแก้ไขโดยการแนะนำไปในสิ่งที่ควรจะเป็นได้ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ